กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย อ๋อปลูกหอมนะครับ ร่วมมือร่วมใจใช่ไหม โอ้มากันหลาย
สมาธิพร้อมใจพร้อมหน้าเฮียงตากัน
อ๋อครับครับครับ อ๋อมาเช่าเขาอ๋อครับ
หนูไปเช่า
เพื่อ
เพื่อปลูก จ้างเขามือเท่าไหร่
ไอ เอาแห้งกันค่ะ
โอ้เอาแห้งกัน
โอ้ช่วยกันเหรอ
ช่วยกัน
ลงแขกลงแขกลงแขกอ๋อลงแขก
อ๋อครับครับครับ
ลงแขก
ลงแขก
อ๋อหมายว่า
สมัย ก่อนบ้านผมก็ทำอย่างนี้แหละ
อืม เออเออเออหมายต่างคนต่างก็
อ๋อ
รู้
ของไผของมันมันมองเวลาเนี้ยมันก็ไปเอาแห้งงานไปซอย
ค่ะ
เอออ่า
ค่ะ เอาแห้งเอาหุ่นกันเพราะว่าย้ำนี่กะ
ครับครับ อ๋อเวลาก็ต่อไปก็เปลี่ยนเจ้าใหม่
คิวใหม่ไปเรื่อยเจ้าใหม่ไปเรื่อย
อ๋อ
อ๋อครับครับครับแล้วนี่มากี่คนเนี่ย
อิ๋ววันนี้กี่คนอิ๋ว เอี้ยง
<laughs>
วันนี้กี่คน
โอ้ 40คนเลยนะ
40
โอ้แล้วเฉพาะเดือนนี้เหรอ
2 อาทิตย์แล้วค่ะนี่
โอ้2 อาทิตย์แล้ว
ปลูกจังมือเลย
ไม่ใช่ เขาจะปลูกในช่วงไหน
ไม่วันนี้ของหนูวันนี้
ไม่ช่วงไหนช่วงเดือน
ตามคิว ช่วงเดือนตุลา
เออครับครับ
กลางเดือนตุลา
จะไปเก็บ ผลเมื่อไหน
ธันวาเนี่ย
เดือนธันวานะครับ
ประมาณ ธันวา
โอ้ครับยอดเยี่ยมเลยชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรดัง
ชื่อกัญญานีเงาสี
ๆครับ
กันยานีเงาสี
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ35 ค่ะ
โอ้โอ้ยยังเก่งนี่ <laughs> ครับขอบคุณครับ แล้วไงฮะต่อไปก็ลากเหรอ
ล่าง ตรงนี้ไม่ตรงไง
อ๋อครับ อ๋อต้องเลื่อนใหม่ใช่ไหม กำลังลาก ไอ เหล็กเป็นอุปกรณ์นี่ เพื่อให้มันเป็นหลุมเพื่อวาง
หัวหอม
หัวหอมหรือปลูกหัวหอมตามแนวที่เห็นเป็นจักรอยู่แหละนี่ครับหัวหอม
คุกยาบ่ละนั่ง
<laughs> อ๋อนี่
ว่าคุกยานะคุกยานะ
อันนี้
ฮะ
หอม
โอ้
ทำไปปักไปเลย จะได้รู้อ๋ออย่างนี้แหละอ๋อ
อืม
ไล่เป็นแถวไปเรื่อยใช่ไหม ครับ เข้าใจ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  เหมือนกัน
อืม
คือหลุมที่เขาทำไว้แล้วใช่ไหม อ๋อครับ
มีลูกกิ้งเนี่ย
ครับครับ เนี่ยตอนนี้กำลังต่างคนต่างลง หอมกันอยู่ ครับ น้ำนี่ก็คือน้ำบาดาลที่ เขา
เจาะจะบอล
เจาะมาเนี่ยหลุมอยู่ที่นี่เอง
ครับไม่ลึกแค่ประมาณ8
ครับ
เมตร
ประมาณ8 หรือ 10 เมตรนะเป็นบ่อน้ำใต้ดินนี่เอง ไม่ใช่ถึงบาดาลจริงๆ